เมื่อเช้าไปต้มไข่ไลฟ์สดแบบ
มีคนเดียวอยู่เนาะ
ฟ้องปุ่มฟ้องปุ่มย่อไว้กับขายนาเลยเนาะไลฟ์สดไว้กับต้มไข่กัน
ป้าได้ขามา ป้าขามาไหม
ฮะขามี
ข้าวเหนียว
เอาขากล้องมันไปก่อน ขากล้องลุงมันอยู่ร้านกาแฟแล้ว
เสือบอกว่า
ก็เลยว่า
น้ำปลากินข้าวยังอ่ะ
กำลังทำกับข้าว
เอาข้าวอยู่
อาจารย์มันไปกับข้าวแล้วเพื่อน
เออ
เรื่องมากิน
เอาแล้วน้อยๆค่อยจะเอาเยอะ
ข้าวเผือก็ได้ข้าวเผือก็ได้
เราบอกว่ามาทางก็กินก่อนเลยใช่ป่ะ
แต่จะทำคลิปคนเดียวเหมือนกัน
กำลังเดินไปเก็บชะอมมั้งเมื่อกี้เห็นเดิน
กับข้าวแก
แล้วแกงเฮ็ดบ่
จ้าแกงอะไรมั้งของแกง
ถ้าแกใส่มาปีของแกล่ะ
อืม
ตามภาษาแกใส่
เพราะว่ายังก็เอา
แกรวมอะไรใส่แกก็รวมใส่หมดอ่ะแกอยากรวมอะไรใส่ก็รวมไป
กินทุกอย่าง
เออ
ที่กินได้
ที่กินได้แกงใส่รวมกันเลยอะไรเงี้ย
ตุ้มโฮมที่ครัวสมพรปากนะคุณผู้ชมนะ
ป้าว่าขยับเข้าไปอีกหน่อย
ผัดบวบทำไมน่ากินจัง
ฮะ
ป้านั่งตรงนั้นขยับเข้าไป
เออ
โหผัดบวบน่ากินมากเลย
เออผัดบวบน่ากินมาก
น่ากินทำไม
มาค่ะมายำค่ะมา
ขยับขยับเข้ามา
อืม อืมอืม
ขยับโทรศัพท์
อืม
เมื่อกี้
เมื่อคืนเนี่ยชี้หุงข้าวค่อยเขาค่อยตกทั้งคืนเนี่ย
เสือเอาช้อนกลางมาให้คัน
ฮะ
ช้อนกลาง
กินอยู่บ่
ฮะ
สอง
กินเนี่ยมันมีมันไม่ได้สูง
ได้เผลอ เอา
ช้อนกลางช้อนกลาง
เป็นบางมองบางมองซึ่งโซนก็เลยไม่รู้จังยัง
มันเป็นเพลอเนาะ
อันนี้อีกตัวหนึ่งเมื่อคืนวาน
น้ำมัน
พร้อมหน้าพร้อมตากัน
นี้เอาปลาที่บ้านเอามาทอด
เหรอ
วันนี้
อ๋อมันจำเจ้า อ่ะพอลืม ละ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 ซัดซัดของเรา
ทอดมา
ใส่แม็กกี้
อยู่ในห้องไหนไม่กี้กันบ้านก็3-4 ขวบผมเอามา
ไม่เอา
อยากให้เพื่อนกิน ใจเพื่อน เราช่วยกินให้อร่อยนะ
โคตรน้ำลง
อืม เราก็อร่อยของเราแล้ว
มา
เอาห้องปูกระเบื้องแล้วนะ
ใช่มาปลูกกระเบื้องแล้ว
เบื้องเสร็จก็เพราะว่าพ่อก็เริ่ม
ก็แม่ข้าวเหนียวไปให้ป้าไหม
ไปลงมือไป
ป้าเรากินข้าวเหนียวไปมีข้าวห่อข้าว ไปกับมีทอดด้วยกัน
อืม
มีอะไรบ้างกับข้าวบอกคุณผู้ชมหรือยังอันนี้ห้ามโชว์ให้เห็นเด้อ
ยัง
ผัดบวบ
ไม่ต้องมาเจาะ
ไม่ต้องยกขึ้น
อ่ะ มีอะไรป้าในบ้านเชฟ
ได้มันแห้งแล้วไงเป็นได้อยู่
อืม
เสือเคยโดนนะแห้งนี่แหละ
เหรอแต่ว่าที่ว่าโดนที่ช่องอะไร
TikTok ไง
จะ
ตอนั่นคือ
ตอนที่ป้าไลฟ์ TikTok อะโดน
นั่นคือ
มันกระดองกระดอง
มันตดไงมัน
มันกระโดดกระโดด
กระโดด
กระแกรกอยู่แล้วมันร้องด้วย
อืม
โดนไป15 วัน แต่ว่ามันหนึ่งเดียวนั้นอ่ะ
กบ ผัดบวบอันนี้อะไรทอดไข่เอ้ยนะไข่ปลา
ไข่ปลาต้มไข่ปลาไอแอนชอบแล้วชอบใส่มันชอบเจียวใส่ไข่เจียวนั่น
อืมใหญ่ปลาต้ม
กบทอดปลาทอด
ใครได้กบไปไหนเนี่ยจับมาจากสระที่ปล่อยไว้หรือเปล่า
ไม่ซื้อกับภาษา
ไม่ใช่เหรอ
มาจากวังเยี่ยมลุงเสือไปใส่เบ็ด
อืม
อืมใช่เป็น
เสื้อเบ็ดเอาละวะ
อืม
แต่มันยังไม่มีไข่เนาะ
อืมมันตัวน้อย
มันน้อยถ้าเราผัดอะมันจะพอดีผัด
อืม
อืม
เผ็ดน่ะ
ไปเถอะ ต้น
ต้องเป็นตอนที่เกี่ยวข้าวมันจะมีไข่เนาะ
อืม
อืม
แล้วเราไปหาขุดมันมันเป็นมันๆด้วยนั่นน่ะ
มั่ง
เอาเขียนแห้งจะทำกบแห้งจะทำไว้บอก
ไม่แล้วรสดมาตะเอา
อ๋อเหรอ
เอาย่ามาตากแล้วเหรอ
มาตะเอา ตะกี้ว่าละปิ้งดิบ มาตะมัน
ไป ตักแจ่วใส่ ไปตักแจ่วปลาร้าใส่ข้าวสวย
พอดีพอดีในปุ๊เลยสองคน
มันพอดีเลยได้กินกับอันนี้นะเออ
อืม
แล้วเหลือใช่ไหมเหลือไอ้บักแปบเนาะไม่ได้ปลูกไว้
ยังอยู่มากนะ
บักแปบแล้วมันทั่วผู้ไหน
อ๋อ
แล้วมาปลูกไว้นา
กินกับเมี่ยงหัวเสือ
เรากินแบบ บ่สุกบักแปบ
อืม
มันตำหุงแซ่บ ปลาแดกใส่อะไรก็อร่อยมันพูดแล้ว
อืม
เบิ่งสักตัว เอาเลย
แล้วมินทิราน้ำ
สำลักเหรอ
อืม
ไปแอนนะไปแอนมีคนมัน
เป็นไง
ถ้าสำลักต้องกั้นหายใจ
อืมเหรอ
อย่าไอเพราะยังไอมันจะเพิ่ม
เอาไว้บอก
จะค่อยผ่อน ไม่รู้สิแต่ว่าบางทีเราก็เบรกไม่อยู่
ลืมไว้เมื่อวานแล้ว
อืม
เหมือนกันนะ
ลืมไว้เมื่อวานแล้วแบบ
ไม่ได้หยิบตรงนี้ อ๋อขวดเมื่อวานบอกที่มาจากบ้านใช่ไหม
เออมันไม่หมด
เออ เรียนความแล้วเสือเอ้ย
ค่อยไปกินน้ำเย็น
เออเพราะมันน่าจะใช่อยู่
ไหนกินปลาหมึกมาจากชลบุรีหน่อยดิ
ทำไมปลาต้มมันไข่เยอะจัง
อ๋อก็มันมีไข่เฉพาะไงซื้อแต่ไข่มันมา เพราะว่าจะให้ปูผองจะพายังไม่ใครให้ไปให้เลยวะ
อืม
หมดแล้วเหรอ ทางวาน
ยังอยู่
นะ
ยังอยู่ถุงหนึงของพวกห้องนะ
เอาตะโกมันจะกลับบ้าน
อันนี้ถุงหนึง ขอพูดมาในจังอัน
ผู้ชายเขาจะไปก็เพราะว่าแม่เอาไปให้ด้วย
แต่อัน เอาไป มันนี่
เดี๋ยว
วันนี้แหละ
เอามา
จะไป
เนาะ
เคลียร์
ไอ้มืดมัน
เอาน้อย
ไปเลย
ก็รู้นะ
นาไปป้า
เอาไปพร้อมด้วยนะ
นี่ไง
ไอ้มืดมันก็รู้ว่า
เอาไปพร้อมมาเคลียร์
ไอ้ซื้อให้ปู่กับย่าด้วยคนละชุดไปอ่ะ ไอ้เนี่ย
อืม นั่ง
ไม่ออกมาเลยบอก
เมื่อวานออกมา
ถ่ายคลิปค่อยไม่ให้ลงให้มันลงคนเดียวเมื่อเช้าไปเห็นคลิปแล้ว19,000อ่ะ
อืม
อืม
ขยันทำใครบอกน่ะเดี๋ยวพี่ก็เห็น
เออ นะ มันว่ามันเราออกมาอยู่มันนี่เนาะ
ฝนมาตกก็ออกมาแล้วเหรอไม่อยาก
อืม
ตกง่วงมันแล้ว
หลง หลง
พี่จังแจ้งแย่งก็โตขึ้นอย่างนั้นนะ
อืม
ไม่ต้องเลยกินก็กิน พุงโลก้นป่อง
มันแนว hardcore ไปใกล้มันเท่าไหร่ มัน hardcore
เมื่อวานไม่ยอมไล่ให้ป้าที่บ้านไล่
อืมมันยับบ่
รู้ รู้ทาง เจ้าไล่มันแน่เจ้าไล่มันแน่
มันงับคอได้ไปฉีดยาวจะเข็มแล้วนี่จะเข็มแล้วปุ๊ เฮ็ดเข็มแล้วเนาะยังไม่ครบอยู่
อืม
ให้หลงทำเส้น
ยากคอ
อืมอืม
ก็มือไปอย่างนี้ไม่ได้เลย
อืม
เราต้องมีอุปกรณ์อะไรสักอย่าง
เออมันต้องยับ
ไกลๆ
นึกว่ามันไม่งับมันผอมขนาดนั้น
โอ้ยมันเจอเรื่องราวมาขนาดนั้น
เนาะมันฝ่ามันจะผ่านชีวิตมาได้
มันมีแต่ความขี้กลัว มันจะเหลือบ่
เอฟซีป้ากินข้าวแล้วนะเยอะด้วยวันเนี้ย
อืมกินเยอะวันนี้น่ะ
อืม
บอกว่าป้ากินข้าวน้อย แต่ก็กินของแกปกติ
เริ่มกินได้หน่อยละ
ถ้าคอยแบ่งได้ คอยก็สิแบ่งน้ำหนักให้
พอจะแบ่ง
ป้า
ป้า
คอยก็เหมือนกันเด้อ ถ้าคอยแบ่งให้ป้าได้คอยจะแบ่งเด้อเนี่ย
คอยจะบ่ห่วงไว้
เราพูดเนาะ
พัน
อันจอย
อืมพันจอย
เนาะดูคนอะ
อืม
ดูเพื่อกระแตนะเนาะตอนไปค่อยเห็นเออตัวเล็ก
โอ้จอนพ่อจากแม่ไปแล้วแต่ตาชานยายสมควรมันก็ไม่ได้โอน
ก็เห็นแต่ในจอก็ไม่เคยเห็นตัวจริง
เออแกก็ไม่อ้วนนะ
ตาแล้วตัวน้อยอันนี้
อืม
อืม
เป็นคนตัวน้อย
คงจะเห็นวันนั้นแหละ
จอย ไม่ค่อยมีโรคมีภัย
ที่จริงน้องสาวป้าอีกคนนึงชื่ออะไรนะ นี่ก็ตัวเล็กนะ
อืมคนเล็กเหรอ
อืม
ไม่มีใครอ้วนหรอกทั้งบ้านอ่ะ
ไม่มีเพื่อโอน คนนั้นเลิกกับมีโอน
จะมีหน้าตายแล้วดูสูงใหญ่กว่าเขาหน่อยนะ
อืม อืมสนุกสนานเลยนั่งทำงานสบาย
แกทำงานเร็วด้วยนะ
อืม
แกแล้วแกมาถึงปุ๊บแกลุยเลยแกไม่มีแบบมา ไม่มีนะ
อืม
เราเห็นโอ้โหแล้ว
ไม่มีโอเอ
เออเขาไม่ได้โอเอลูกน้องเขาก็ไม่ได้โอเอ
เขาเหมาเนาะ เขาเหมาเสร็จเร็วเขาเล่นกันเร็ว
อืมงานเสร็จแล้ว
ตอน
ถ้าเป็น
ก็
นี้เปลี่ยนคนมาใหม่
รายวันเขาก็
อืม
เหมือนทำรายวัน
เปลี่ยนคนใหม่คนหนึ่ง
ก็เหมาไง
เหมาเขาก็ต้องรีบทำ
คนนี้แผนกผสมแต่ว่าคนไหนถนัดอะไรก็เอามาอย่างเงี้ยนะ
เสร็จไวได้เงินไว
เขาปูซาลาเปาค่อยรู้เลย
มาทันอยู่
มาแล้วดอกไม้
เขาปูเหมือนตะอ่อนเลย
เออซาลาเปา
เออเขาบอกว่าไม่ป๊อกป๊อกป๊อกหรอก
ไม่มีการ ใช่ไม่มีร่อน
แกบอกว่าไม่ต้องใช้กาว ไม่ต้องใช้กาว
ปูแบบตะออนค่อยรู้เลย
เออ แกบอกว่าไม่ต้องใช้เลย
ที่บอกแล้วว่าไม่ใช้กาวเขาคุยกับเราถ้าเป็นกระเบื้องใหญ่อะกระเบื้องที่เราปูห้องกาแฟใช้กาวแต่ไม่ต้องใช้
อืม เอออันนั้นต้องใช้กาว
ได้ไปเหลือมากิน
ต้มไก่จ้า
โบ
โอ้ต้มไก่ นึกว่าแกงเห็ดอีก
ก็ไม่พ้นเห็ดเหมือนเดิม
มาพูดยัง
ต้มไก่ใส่เห็ด
ต้มไก่ใส่เห็ด
ต้องไกใส่เฮฟบอก
ต้มไก่ใส่เห็ดอีก
ต้มไก่
อืม
ต้มไก่ใส่เห็ดด้วยมันแกงเห็ดหรือเปล่าเจ้าแบบนั้น ต้มกับแกงก็แยกกันหรอหรือเปล่า
เจ้าเอายี่บแกงเอายี่บเห็ดมาบ้านเขาเอามาเฮย
เอาที่ไหน
คลิปเลี้ยงงอแล้วขืนแต่เด้อ
ฮะ
กินเลี้ยงงูป่ะ
เฮ็ดน้ำงัวเรา
อืม
5,000 4,000 5,000ของเรา
ประสบการณ์เยอะ
เอาออกมากินหญ้าแล้ว
มันไม่กินยาหรอ
จ้า
อืม ดีแล้วแหละวันนี้เจ้าดูแล
บอก FC ไม่ต้องห่วงหรอก
อืม
มีย่าชีกับป้าดาเป็นหลัก
อืม
อืมส่วนเขาเลี้ยงวัวเขาถนัด
เมื่อเช้าแนะนำบอกว่าให้ซื้ออะไรนะ อะไรนะ
อะไร
อะไร ให้กินคนละถ้วยมันจะอ้วนอ่ะ
ลำลำล
ลำ
ลำ
ที่เราเอา อะไรใส่หมูด้วยที่เราเอาใส่ลำด้วย
อืม
อ๋อมันเป็นไอ้
นะ
จมูกข้าวเลยนะเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
เอาผสม
อืมเวลาบอกว่ามันทุกอ้วน
แค่รำก็อ้วนแล้ว
ลงสีที่เราไปเอาแกะก็ต้องมีลำ
ไม่ต้องให้มันอ้วนมากอ้วนมากมันจะน่ากิน
อืม
นี่เดี๋ยวเราไปถามก็ได้
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ถ้าบอกเมื่อวานเขาจะเอามาจากบ้านเลยนะ
ให้แบบมันปล่อยๆก่อน โอ้ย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  โอ้
เวลาเนี่ยน้ำไหล
เอามานั่งมา
อืม
ห้ามส่วนสวย
น้ำเยอะไปไหม
แล้วไปได้เห็ดจากไหนมาแกง
เราชอบซดน้
ไม่นะได้ชอบซดอยู่แล้วนี่
ก็เห็ดช่วงนั้นเอ้า
เอาลูกแล้วเหรอ
อิ่มแล้วอิ่มแล้วนั่งเลย
ต้มไก่ใส่รสดีป่ะเจ้า
ใส่อยู่แต่ป้า
บอกเข้าบ้านใส่รสดีรสก็ถึงหิว
เอาอีกแล้ว
จะได้
ไม่ได้กิน
หลายมุม
เครื่องพะโล้
ไปกะทิอิ่มแล้ว
คุณคัน
ำโอ้โหเช้าหมดไหมเนี่ย
คุณคันสี่ก้อนคนก็จะอิ่มแล้วค่ะ
หมดไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ บอกเป็นตาเบิร์ดหรอ
ค่อยเทมาหมดเลย
ป้าเรานี่แหละนะคะ
ค่อยเทมาหมดเลยเพราะว่าเสียดายมันข้าวตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่อยอิ่ม
ทั้งหมดเขาจะอ้วนเลยทั้งหมดนั่นน่ะ
กินให้หมด
กินให้มื้อเช้าเยอะๆมื้อกลางวันไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กิน
ให้ลาเราย้อยเร็ว
แต่ค่อยไม่รอใครนะค่อยหิวแล้วค่อยมากินเลยนะ
อ้าวไม่ต้องรอเออ
กินเลยอย่าได้กินยา
เจ้าต้อง กินยา
ไปรอกันทำไมล่ะท้องแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
เพื่อคอยออกไปข้างนอกเพื่อคอยมา4 โมงแรง5
งาน
โมงแรง
เออ ไปนั่งรอ
อย่างค่อยไม่ต้องรอจะไม่กินข้าวเลยนะ
บางทีก็ไม่กินเลยแบบป้า
มีที่กินอยู่ก็หิวก็มากิน
อืม
ร่างกายใครร่างกายมันไหน
ค่อยหิวค่อยมากินก่อนแล้วค่อยมารอ
โอเค รอคลิปนี้สวัสดีค่ะ
จบคลิปไปค่อยด้วยเออ
ในบ้าน สวัสดีค่ะ
ให้ไปเอาสติ๊กเกอร์มาให้อยู่บ้าง
ว่างอยู่ร้าน ค่อยก็ไปเสลอถามเขา ไปเสลอถามเขาว่าอย่าง
ถามว่า
ไฟล์ล่ะคะ ไฟล์ก็ส่งเข้าโทรศัพท์แล้วไงครับ
อันนี้ก็9 นาทีนะก็เสร็จเลย
แล้วมันไม่โทรบอก
ของค่อยเดียะ
ไม่ได้โทรไปหาลูก
เออ9 นาที
ฮะ
9 นาทีแล้วบอก
ไฟล์อ่ะ
เสร็จแล้วของเจ้าอันนี้บอก
ไฟล์ต้นฉบับอ่ะ
ก็กลัวมันหายมานานแล้วไง
เออ 9 นาทีก็จบเลย
มันอยู่ในไลน์มันคงไม่หายมั้งมันอยู่ในอะไร
9 นาทีล่ะ เอาลงละได้
เอา
ใน
อะไรเหรอ
มาดาหากระถ่าย
มันก็ถ่ายยาวมาเลย
ถ่ายยาวก็เอาเรื่องนี้อีกจังหน่อย
อันนี้
อืม
เอาแล้วเอาลงละได้
ขอบคุณที่รับชมมดโอม Channel
ไปแข็งแกงเลยนะ
ของใครอีกมาเอาของย่ามาหน่อยมันอยู่ในบ้าน
ไม่งั้นมันจะพักพอดีเลย
แล้วก็โทรหาอะไรเพราะว่าเรารีบไปทำเมื่อวานเนี่ยก็ต้องคุยอยู่ ว่ากลัวก็หาไม่เจอกลัวอะไร คุณก็ทำให้ใหม่
ซื้อเอาเลยนำยาตัวเลยตัวคุณบ่ได้ตัวนี้
อืม
มันก็
น้ำซื้อตัวเลย
อันนี้ของค่อย
แปลกมันไม่
เอามาอันนี้ของค่อย
ละเอียด
ถ้าว่างก็โทรหาได้ให้ลูกสาวโทรมา
เอาตัวค่อยตัวนี้
เอาอย่างนั้นนะ
ให้ก็ได้
เดี๋ยวให้ประธานมัน
เหมือนแบบมีงานมาแล้ว น่ารัก
เขารู้แล้วเลยว่า
โอ้อันนี้ไม่สุกบอก
เดี๋ยวไปก่อน
ไม่สุก